ครับมาต่อเรื่องของการดูแลข้อเข่าเสื่อมนะครับหรืออาการปวดเข่าโดยที่ด้วยตัวเองแล้วก็ไม่ผ่าตัด สิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือว่าเราก็ต้องยืดหยุ่นให้ข้อเข่าหรือข้อ สะโพกนะครับข้อเท้าเนี่ยมันต้องมีความยืดหยุ่นแล้วก็ให้เต็มมุมของมันก่อนไม่อย่างนั้นลองนึกภาพว่าเวลาเราเดินเนี่ยเดินย่อๆลองยืนย่อๆครับเราเดินแบบนี้เดินย่อๆเหมือนคนอายุมากเนี่ยนะครับที่ย่อเพราะอะไรครับเพราะว่าตรงนี้มันติดนะมันเหยียดไม่ออกหรือย่อเพราะว่าตรงนี้มันติดนะครับ ถ้าเดินอย่างเงี้ยเดินไม่ได้หรอกครับมันจะเสียพลังงานแล้วก็ปวดเข่ามากเพราะฉะนั้นอันแรกเลยคือ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยืด ข้อต่อนะครับให้ยืดข้อต่อตรงด้านหน้าก่อนนะครับเดี๋ยวลองทำดูนะครับ ยืดครับ คืออย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือจะเห็นได้ว่าอันนี้ยังน้อยไปครับเอาออกไปอีกครับ นะจริงๆแล้วให้ดันเนี่ยให้ตรงนี้ดึงค้างไว้10วินาทีให้ทำ10ครั้งนะครับแต่ข้อเสียของวิธีนี้คือการทรงตัวนะครับถ้าคนอายุเยอะเนี่ยทำแบบนี้ไม่ได้แล้วก็เข่าเนี่ยมันงอไปทำให้ยิ่งปวดมากขึ้นมันจะมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้นะครับ ในกรณีที่ผู้สูงอายุนะครับไม่สามารถที่จะทรงตัวยืนได้เนี่ยนะครับวิธีการคือให้นอนตะแคงแล้วก็มืออีกข้างหนึ่งเนี่ยนะครับดึงนะครับดึงไอ้ตรงส่วนที่ปลายเท้าเนี่ยมาด้านหลัง นะครับสังเกตไหมครับว่าบริเวณตรงข้อพับตรงนี้เขาจะโดนยืดออกนะครับโดยที่ หมอเนี่ยจะใช้มือดันตรงนี้เพื่อไม่ให้ถอยหลังมานะครับแล้วก็ใช้มือดันโดยที่เข่าเนี่ยถ้าจะงอจริงๆก็คืองอได้เท่านี้พอนะครับ ค้างไว้10วิให้ทำ10ครั้งเช้าเย็นนะครับโอเคปัญหาที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่เลยนะในคนที่ปวดข้อเข่าเนี่ย คือเข่าเนี่ยเหยียดไม่สุดนะครับด้านหลังเนี่ยเหยียดไม่สุดคือเข่าเนี่ยงอ เป็นเพราะว่าตรงนี้มันเกิดการตึงตัวนะครับเราก็จะต้องยืดมันวิธียืดง่ายๆเลยนะครับคือใช้ผ้านะผ้ายาวๆคล้องที่ปลายเท้าแล้วก็ค่อยๆ ดึงขึ้นนะด้วยความนุ่มนวลช้าๆนะครับเอาประมาณนี้แล้วดึงค้างไว้10วินาทีให้ทำ10ครั้งนะครับเช้าเย็นเช้าเย็นซึ่งวิธีนี้จะยืด ทั้งส่วนที่เป็นกล้ามเนื้อด้านหลังต้นเข่าด้านหลัง ต้นขาแล้วก็ตรงน่องด้วยนะครับอันนี้เป็นการยืดค้างนะครับ ก็ให้ทำ10ครั้งอันนี้จำเป็นต้องทำเป็นท่าบังคับเลยนะครับ ทีนี้หัวข้อที่สำคัญนะครับเมื่อกี้หมอกำลังพูดถึงการยืดเหยียดนะครับของกล้ามเนื้อข้อต่อให้มันมีมุมให้มากที่สุดนะครับอีกหัวข้อหนึ่งก็คือทำให้กล้ามเนื้อที่ใช้ในการยืนการเดิน แข็งแรงนะครับยิ่งกล้ามเนื้อแข็งแรงเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีแรงพยุงตัวมากขึ้นเท่านั้นนะครับอันแรกคือต้องการยืดกล้ามเนื้อ ขาหนีบเนี่ยนะลองหนีบขาดูครับ นะบางคนเนี่ยไม่มีแรงที่จะหนีบวิธีการนะครับ ชันเข่าสองข้างชันเข่าสองข้าง แล้วก็หนีบค้างเลยครับหนีบเข่า1 2 3 4 5 6ปล่อย ให้ทำแบบนี้นะครับปล่อยคืออ้าปล่อยคืออ้า นะแล้วก็หนีบใหม่ครับ หนีบอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นการ ให้กล้ามเนื้อ ส่วนที่เป็นต้นขาหนีบเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นอันนี้อันที่หนึ่งนะครับต่อไปเราจะยืดกล้ามเนื้อเราจะ เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมัดสำคัญมากๆเลยคือสะโพกด้านข้างนะครับสะโพกด้านข้างถ้ามันไม่แข็งแรงเนี่ยนะครับเวลาที่เราเดินเนี่ยจะเอียงซ้ายเอียงขวาแล้วก็หลังอาจจะค่อมได้นะครับ เราสามารถจะใช้แบนนะครับคือไอ้แผ่นยืดเนี่ยนะครับเป็นตัวต้านลองกลางครับ ดึงค้างไว้ประมาณนี้นะครับ6วินาทีนะครับให้ทำสัก60ครั้งหนีบครับ ประมาณนี้เห็นไหมครับการยืดแบบนี้เราอาจจะใช้วิธีการ อย่างอื่นใดที่ว่า มาเลียนแบบไอ้ตัวแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้ท่านี้อย่าละเลยนะครับ มัดต่อไปเป็นมัดที่สำคัญมากๆอีกชนิดหนึ่งห้ามละเลยนะครับคือมัด สะโพก ด้านหลังนะที่ก้นงอนไม่งอนแข็งไม่แข็งมันอยู่ตรงนี้นะครับ ทำง่ายๆเลยครับคือ ชันเข่าสองข้างแล้วยกก้นกระดกขึ้นค้างไว้1 2 3 4 5 6เอาลงให้ทำทั้งหมด60ครั้งนะเช้าเย็นแต่ว่าแบ่งเป็น10 20ครั้งก็ได้แต่ก็รวมๆกันนะครับ มัดต่อไปอันนี้เป็นมัดที่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะครับก็คือกล้ามเนื้อต้นขา กล้ามเนื้อต้นขาเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีแรงสังเกตนะครับว่าให้เน้นมัดด้านในไม่ใช่ด้านนอกนะครับเม็ดเน็ตด้านในเนี่ย นักฟุตบอลเนี่ยจะมีกล้ามเนื้อเนี่ยนูนแข็งแรงใหญ่มากนะครับมัดนี้มีผลสำคัญเกี่ยวกับการเคลื่อนหรือการปวดของกระดูกสะบ้าแล้วก็ทำให้ ลุกขึ้นยืนมีแรงได้ยืนได้ง่ายนั่นเองนะครับวิธีที่1นะครับเอาหมอนรองอะไรก็ได้ที่อยู่ใต้นี้นะครับเหยียดทีละข้างแล้วกันเหยียดขาไป อันนี้หมอนเตี้ยไปเดี๋ยวโทษนะ
ครับ
เอาทีละข้างแล้วกัน เหยียดตรงขึ้นมาเลยครับชูขึ้นมา
อ๋ออย่างเนี้ยครับ
ไม่ อย่างนี้โทษนะครับ
นะครับ
เหยียดให้ขาตรงแบบนี้นะครับอย่างเงี้ยนะ1 2 3 4 5 6เอาลงก็ทำแบบนี้นะครับนะให้ทำ60 ครั้งต่อวันนะครับท่าหนึ่ง เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับหมอเน้นว่าเราเหยียด พยายามสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขาใช่ไหมครับแต่บางคนก็ใช้วิธีสควอตเตี้ยๆนะครับให้ประมาณนี้พอละ นะครับประมาณนี้พอค้างไว้6 วินาทีแล้วก็ขึ้น นะทั้งหมดเนี่ย60 ครั้งนะครับอาจจะเป็น10บวก10บวก10จนได้60ก็ได้แต่ไม่จำเป็นต้องย่อลงไปขนาดมากๆอย่างนี้นะครับอันนี้เรามีปัญหาว่าเราจะลุกไม่ได้นะครับอันนี้คือท่าสควอต สั้นๆนะครับตอนนี้นั่งครับ สำหรับท่าที่เมื่อสักครู่นะครับที่หมอเน้นที่ออกแรงที่ต้นขาเนี่ยเราอาจจะนั่งทำแล้วก็ใช้วิธีการเหยียดขาออกไปทีละข้างนะครับเหยียดขึ้นไปครับกระดกข้อเท้าขึ้นด้วยเกร็งค้างไว้นะคำว่าเกร็งค้างหมายความว่าถ้าจับตรงนี้กดแล้วเนี่ยมันจะแข็งนะครับ ค้างไว้6 วินาทีเช่นกันเลยครับทำ60 ครั้งแต่กรณีซึ่งเรารู้สึกว่ามันเบาไปเราอาจจะหาถุงทรายก็ได้ ถ่วงไว้นะครับกระดกข้อเท้าขึ้นด้วยนะครับ1 2 3 4 5 6 ลงนะครับ อันนี้ก็คือให้ทำ60 ครั้งเช่นกันบางทีเราไม่มีถุงทรายเราก็อาจจะเอาขาข้างหนึ่งนะครับ กรณีซึ่งไม่มีถุงทรายเราก็เอาขาข้างที่เราไม่ได้ออกกำลังเนี่ย วางทับเหมือนกับแทนถุงทรายนะครับแล้วก็ลองเหยียดดูนะคือเราต้องการจะออกแรงขาข้างขวาแต่เอาตัวขาข้างซ้ายทับเพื่อเป็นตัวถ่วงน้ำหนักนั่นเองก็ค้างไว้6 วินาทีทำ60 ครั้งนะครับมัดรองสุดท้ายที่เราต้องการเพิ่มความแข็งแรงเพื่อให้อาการปวดเข่า น้อยลงนะครับก็คือเราต้องการจะทำให้กล้ามเนื้อด้านหลังต้นขาเนี่ยมันแข็งแรงเราก็อาจจะใช้ถุงทรายก็ได้ถ่วงบริเวณนี้นะครับค่อยๆยกครับยกเกร็งค้างไว้พอ1 2 3 4 5 6 ลงให้ทำทั้งหมดเนี่ย60 ครั้งและให้ทำ2ข้างด้วยเช่นกันนะครับสำหรับมัดสุดท้ายที่มีอิทธิพลกับการเดินของเรานะครับแล้วก็ทำให้ ข้อเข่าเนี่ยสบายขึ้นก็คือ สร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อน่องสองข้างวิธีการคือยืนสองข้างแล้วก็เขย่งนะครับเขย่งขึ้นเลยครับเห็นไหมเขย่งค้างไว้1 2 3 4 5 6 ลงให้ทำทั้งหมดเนี่ย60 ครั้งนะอาจจะ20ทำ3ครั้งก็ได้นะครับเช้าเย็นครับ ครับสรุปก็คือที่หมอเล่าให้ฟังลองไปรีวิวแล้วเราทดลองทำดูนะครับเราจะได้อยู่กับข้อเข่าแล้วก็ข้อเข่าเนี่ยใช้งาน มาตั้งแต่ที่เราเดินนะครับตัวเราก็ใหญ่ขึ้น ไปถ่วงน้ำหนักมันนะครับไปใช้งานมากจนเกินไปก็ต้องฝึกดูแลเขาด้วยนะครับสวัสดีครับ